บัดนี้ท่านหลายได้สมาทานศีลสมา,า,มมาทานกรรมฐานแล้วอันดับแรกที่สุดขอท่านหลายอย่าลืมรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิด้วยการกำหนดรูลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เป็นเรื่องสำคัญมากพื้นฐานใหญ่จริง,รงๆก็คือเราสาจิตให้เป็นสมาธิ สมาธิที่จะเพิ่งเกิดขึ้นได้ง่ายก็คือ,อนาปานุสติกรรมฐานหลังจากนั้นก็พระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพิจารณาหรือว่าภาวนาตามอัธยาศสยตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นเออความจริงความรู้ทั้งหมดนี่สำนักของเรารู้ก็ครบถ้วนกาออขอยปฏิบัติตามอัธยาใสย เพราะว่าถ้าจะจี้จุดไปว่าจะต้องทําอย่างนั้นทำอย่างนี้เหมือนกันทุกคนย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะว่าในสำนักคนเราอัตยาใสด้ี่การเข้าเข้าไปการก้าวเข้าไปสู่ธรรมะย่อมมีอารมณ์ไม่เสมอกันอันนี้ผมทราบบางท่านก็มีกำลังใจสูงเกินกว่าที่ผมคาดไว้ก็มี แต่บางท่านก็ต่ำเกินไปไม่มีอะไรทั้เลยก็มียังอยู่ในสภาพโลเลก็มีมากไอ้ที่ดีจริงๆก็มีมากฉะนั้นขอทุกท่านได้โปรดทราบว่าเจตนาของผมไม่มีการอาคติใดๆทั้งหมดมีความต้องการอย่างเดียวให้ทุกท่านที่บวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนา เป็นผู้มีความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยิงไม่ได้เห็นกับความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยลา้าบางคราวบางคืนที่มาอธิบายท่านฟัง,งนี่บางทีเกือบจะลุกไม่ไหวก็มีถ้าเป็นคนปากเบาสักหน่อยก็าอาจจะถึงกับพรางก็มีแต่ถึงอะไรก็ดีอาศัยเจตนาดีนีมวิช่โอ้วดหวังดีกับพุกท่านมานั่งแนะนำกันอยู่ทุกวัน ก็มีความประสองค์อย่างเดียวคือต้องการให้ท่นานหลายมีกําลังใจบริสุทธิ์ผุด่องตามกําลังที่จะพึงทําทได้การที่จะมีกําลังใจสูงและมีกําลังใจต่ําได้ธรรมะสูงธรรมะต่ําอันนี้ผมไม่โทษไม่ลงโทษท่านก็ถือว่าเป็นกําลังของจิตที่เป็นผุศลอย่างใดอย่างหนึ่งบางทีกําลังที่เป็นอกุศลูเข้ามาครอบงํามากจิตเราก็เผลอไป ถ้ากําลังใจที่เป็นอกุศลเดิมเข้ามาสนับสนุนอารมณ์ก็ดีเร็วการดีเร็วหรือดีช้าก็ไม่ได้หมายความว่าจะพ้นวิสัยที่ทันหลายจะพึงทำจะพึงเป็นคนดีโดยจริยาทั่วไปแล้วพระของเราก็รู้สึกว่ามีความดีอยู่มากปฏิบัติในหน้าที่ในสมณกิจได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าบางท่านจะมีจิตเข้าถึงไม่ไมถึงอริยามรรคอริยผล แต่ว่าทาตนเป็นกันในยานในชนบ้างสาธุชนบ้างทําภาระธุระทุกอย่างนี่ก็จัดเป็นความดีเป็นกรณีพิเศษฉะนั้นความดีส่วนใดที่มีอยู่แล้วให้รักษากําลังความดีนันวันนั้นไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็มความดีจะได้ไม่เสื่อมแต่ความจริงคนที่จะดีจริงๆจ,จะได้มักได้ผลนั่นหนึ่ง ต้องเป็นคนรับคําสั่งและอคานำําแนะนํหรือคํานัดหมายกับเพื่อนผูงก็ดีกูบา,ายใจก็ดีเพียงครั้งเดียวทําตลอดชีวิตนั่นจิตจงเข้าถึงความดีได้ต่อจานี้ไปผมก็จะเล่าเรื่องของท่านผู้เฒ่าเรื่องของท่านผู้เฒ่าต่อไปนี้ผมขอเล่าตะลุยตามแบบฉบับที่ท่านบันทึกไว้ถ้าส่วนใดที่เห็นว่าไม่เข้าใจก็จะอธิบายให้ฟังเพียงเล็กน้อย ก็ถือว่าไม่เป็นคําสอนโดยตรงเป็น,นเพียงเอาประวัติของท่านที่เรียกว่าไม่ไกลนักจากชีวิตของเราเจ้าเพิ่งเห็นท่านได้มันเล่าสู่กันฟังตามปฏิปทาที่ท่านฝึกมาเพราะว่าท่านฝึกมานี่ท่านต้องต้องช่วยตัวเองจริงๆก็ครูบาอาจารย์ตายไปหมด ในขณะที่ครูบาอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ไม่สามารถจะความดีเป็นกรณีพิเศษได้แต่ถ้าว่าในสมัยนั้นก็สามารถทรงอภิญญาห้าในอภิญญาหกเออทำห้าในอภิญญาหกได้ได้สมาบัติแปดแต่ว่าในฐานะที่ปรารถนาพุทธภูมิยึงไม่มีโอกาสได้มรุมักผลต่อมาเมื่อครูบาอาจารย์ ่านบรรณาภาพไปแล้วมีกําลังใจเห็นว่าถ้าจะอยู่ต่อไปไม่ไหวจึงตั้งใจกลับมาเพื่อไปสาวกภูมิวันนี้ผมขอเล่าย้อนนิดหนึ่งจะเล่าตามบันทึกเลยจะไม่ทิมายให้กว้างขวางเพราะความรู้ของพวกเราเลยไปแล้วความรู้พวกเรานี่ท่วมตัวถ้าเจ้าจิตคิดนิดหนึ่งเท่านั้น ก็ <c oughs> จะสามารถเข้าใจได้เพราะนั้นว่าวันนี้ขอย้อนต้นนิดหนึง่งมีอะไรละ่ะท่านบอกว่าในสมัยหนึ่งมีคนเข้ามาหาท่านแล้วก็สงนังสีก็ให้เวลานั้นเป็นเวลาคำ่ำท่านบอกว่าต้องค่ำอย่างนี้อ่านหนังสือไม่ออกจะต้องจุดไฟ แล้วก็ใช้กระแสไฟอ่านเพราะตองเวลากลางคืนก็ปรากฏว่าเวลาที่ท่านเจริญพระกรรมฐัน,นก็ใช้กำลังของอะไรดีนะอภิญญาดีกว่าถูกต้องใช้กำลังข้ออภิญญายกจิตโดยใช้มโนมยิทธิไม่ใช,ไใช่ไม่ใช่อภิญญาใหญ่ ขึ้นไปนมัสการองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสดาที่จุลามุนีเจดีสถานพอไปถึงก็กราบองค์สมเด็จพระวิชิตธมานพองเงยหน้าขึ้นท่านก็บอกว่าตามธรรมดาพระนี่ถึงแม้ว่าไม่มีแสงไฟก็ควรจะอ่านหนังสือออกท่านตามมาที่ของท่านก็ถามว่าทำยังไงจะอ่านออกพราะพุทธ่เกา ท่านบอกว่าที่ประยุบุยนก็เธอมีแล้วแต่สายที่เป็นผู้ปรารถนาพุทธภูมิมาเดิม <c oughs> ที่ประยุบยาณจึงไม่แจ่มใสเมินพ้าอรียเจ้าฉะนั้นเพื่อให้ความแจ่มใสเกิดขึ้นเห็นภาพชัดควรปฏิบัติแบบนี้ควรใช้สถานีไปภาวนาจนเป็นฌานสมาบัติเรื่องฌาันเป็นเรื่องเล็ก ท่านบอกว่าจะคว้าอะไรขึ้นมามันก็เป็นฌานทันทีก็มีการคล่องอยู่แล้วค้าถาก็เห็นจะเป็นมงกฎพระเจ้าท่าทนบอกว่าอย่างนี้ว่าอิติปิโสวิติปิโสวิเศษอีอีเสเสพุทธมาเนอีกอีโสตังพุทตปิติอีก เหกาว่าคาถานี้ถ้าไปเรียนและภาวนาทําให้เป็นฌาน้วก็นิมิตต่างๆจะมีอาการแจ่มใสคนที่ตาไม่ดีก็อ่านหนังสือออกได้และเวลามืดมิดก็สามารถจะห้มองเห็นหนังสือได้และมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในตามความประสงค์ <c oughs> ถ้าใช้คาถานี้เป็นฌานเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นว่า ่านย้ำม,มาว่าไอ้มืดๆดมันก็อ่านหนังสือออกแล้วท่านบอกว่าท่านก็มาทำมาทามันก็มันนานใช้เวลาเพียงครูดเดียวจิตก็เข้าถึงฌานสี่รง,งชงฌานสี่สบายสบาย,สบายก็เลยว่ากันถึงฌานแปดถึงฌานแปดสบายก็หลบลงมาฌานสี่ในรูปฌานทําไปทํามาก็เลยลองหลับตาอ่านหนังสือก็เห็นอ่านออก แต่ว่าวีทีนี้่านบอกว่าจะใช้ทัว่วไปไม่ได้เอาไว้แต่เมื่อเวลามันจําเป็นถ้าจําเป็นจริงๆไม่ต้องอ่านนะไม่ต้องมีหนังสือไม่ต้องหยิบหนังสือมาเป็นแต่เพียงนึกว่าจะอ่านหนังสือมันก็มีความเข้าใจว่าหนังสือฉบับนั้นเขาว่ายังไงวงเล็บของท่านมีไปบอกว่าใครอ่านไว้แล้วถ้าทําได้จงอยาทําตนเป็นผู้วิเศษถ้าเวลาอ่านหนังสือต่อนหน้าคน ถ้ามันอ่านไม่ออกจริงๆก็ใช้ไฟใช้แว่นส่องถ้ามันจําเป็นจริงๆก็เอาจิตดับจากภาพหนังสือนังเสียใช้ใจอย่างเดียวก็จะอ่านหนังสือออกนี่เป็นวิธีปฏิบัติของท่านแล้วท่านก็เล่าต่อไปวันนี้ผมจะต่อไปนี่ผมจะว่าย่อๆตามแบบของท่านแต่อะไรที่ไม่เข้าใจหน่อยท่านจะอธิบายสักนิดหน่อยต่อมาท่านกล่าวว่า ท่านได้เจริญอะไรล่ะรูกปพประพุทธอารมณ์อ๋อต่อมาท่านเจริญพระพุทธคุณทั้งบทพระพุทธคุณทั้งบทก็คืออิทธิปิโสพระก,กวาหมดเลยความจริงท่านว่าทั้งบทท่านบอกว่าพุทธคุณทั้งบทนี่ก็ไม่ถูกผมคันนะถ้าัาทึก่าอย่างนี้ ท่านบอกว่าท่นนานเล่นอิติปิโสทั้งบทมันสบายใจดี mm hmm. จนกก็ท่านจิตเป็นฌานสี่แล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นสุขจึงก็ตั้งถือพระพุทธรูปรูปพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ว่าอิติปิโสไปด้วยอาจิาาตจับพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ไปด้วยแต่ตอนนี้ผมไม่เหนน็นท่านอธิบายไว้ทำไมยังไงถ้าว่าอย่งางนั้น น้าเบอร์ทำไปวระกาถาสั้นก็ทําเป็นฌานได้กระท้ายาวก็ทําเป็นฌานได้อิทธิปิโสทั้งหมดก็ทํเป็นฌานได้ไม่เห็นจะมีอะไรสําคัญถ้าใจมันเป็นฌานเสร็จแล้วฟังของท่านไว้นะถ้าความรู้ต่างๆในของท่านเรียนกันมาแล้วนี่ผมก็ว่าตามแบบก็จะเล่าให้ฟังตอนไหนที่มันสมควรสําหรับท่านแทนก็ไปใช้ตอนไหนที่ไม่สมควรก็ไม่ไม,ไม่ต้องใปใช้ ต่อมาท่งกล่าวว่าท่านได้พบองค์สมเด็จพระจอมไตรที่พระจุลามุนีเจดียสถานองค์สมเด็จพระวิชิตธมานทรงตรัสว่าสัมเกตสีสำหรับพระเพื่อปัญญาที่เธอได้เวลาที่เธอจะใช้ก็ต้องจับกระสินนั้นจับกระสินั้นนี้ใช้จิตอย่างนี้มันก็ช้าไปหน่อย แต่ความจริงเขาใช้พิญญากันจริงๆเขาจับอาร,รมณ์เ็เรียกว่าเขาจับอภิญญารวมคำว่า,าพิญญารวมเน่นนึกถึงอภิญญาสมาบัติคือนึกถึงอารมณ์กสินทั้งหมดว่าเราต้องการอะไรแล้วก็ใช้บทเรื่อภาวนาย่อๆว่าโสตัดตาพิญญาให้ทําเพียงแต่นี้เวลาภาวนาให้กาหนดลมหายใจก็ออก แล้วก็ทิ้งนิมิตเสียไม่ต้องไปใช้นิมิตนระสินให้โสตตัดพัญญาอย่างเดียวคือจับกำหนดลมให้ใจเขาออกให้ถึงที่สุดคือฌานสีเท่านี้พิญญาทุกอย่างก็จะรวมตัวเราจะใช้ได้ทันทีทันใดโดยไม่ต้องเรีอกกระสินอะไรทั้งหมดตามมาทิ้งแท่งแท่งก็มาทำทำแล้วก็สบายใจ อาพิญญาต่างๆมันก็รวมตัวเวลาจะใช้พิญญาก็ใช้โสตตพิญญาอย่าลืมนะโสตตพิญญาเป็นคำภาวนาเท่านี้ตมามบันทึกนี้ผมไม่เห็นว่าท่านจะบอกว่าสงวนิีขสิทธิ์ในเมื่อท่านไม่สงวนิีขสิทธิ์ท่านเขาสามารถทำได้ทุกคน้าจิตของท่านแต่อย่าลืมนะว่าท่านเจ้าของนี่สงสมาบัต,แติแปด ใอเมื่อจิตทรงสมาบัติแปดจะคว้าอะไรขึ้นมามันก็ได้ทันทีไม่เสียเวลาไม้แต่นึงวินาทีถ้าเราไม่มีมียานมีชันไม่ถึงสมาบัติ 8, แปดเราก็ทําตามกําลังของเราจะทําได้ไม่เท่าทันแต่ว่าทำไปใกล้ใกล้ทันค่อยๆทําไปก็ใกล้เข้าไปทุกทีมันก็ใช้ได้เหมือนกัน เขาสิ่งนี้รู้สึกว่าในปัจจุบันนี้มีใครคนใดคนหนึ่งนำไปใช้แก่บอกว่ามีผลดีมากอาแล้วเรื่องนี้ขาผ่านไปแน้นนั่นบอกว่าท่านคินว่าอะไรพระนิพพานนิมิตตอนนี้ดึงกล่าวว่าเมื่อท่านขึ้นไปในพระจุลามุนีเจดีสถานพบองค์สมเด็จพระวิชิตตมานทรงโปรดบอกว่า เออนี่ควรจะเาจิตจับน,นิพพานได้แล้วแล้วควรถือนิพพานนิมิตเป็นสำคัญนี่ความจริงพญย้อนต้นมนุษย์ตอนก่อนพมพูดเฉพาะสิ่งที่เป็นอริยสัจเห็นว่ามีความสําคัญก็เลยเล่าสู่กันฟังท่านบอกให้พิจารณาใช้นิมิตนิพพานนิมิตเนี่ยถ้าให้ภาวนาอย่างนี้นิมิตจิตตะเออขอโทษนิมิตจิตติ นิมิตจิตตานิพานาจิตตินิพานาจิตตาให้ภาวนาถือพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้จิตจะมีการผูกพันพระนิพพาน,เป,นเป็นอารมณ์มากขึ้นแล้ว่็กําลังใจของเธอจะไม่คลาจากนิพานเมื่อกําลังใจของเธอจะไม่คลาจานิพานเมื่อเธอตัดพุทธภูมิมาแล้วต้องการเป็นพุทธสาวก ความสำเร็จของเธอจะไม่ก้าวล่วงเกินปีนี้ไปจงกลับไปจับอารมณ์นี้ให้เป็นฌานสมาบัติความจริงท่านวงแล็บปบอกไม่เห็นจะยากเมื่อจำระถามันแล้วในขณะนั้นก็ตั้งจิตบวนาเพื่อทำอารมณ์มาตั้งแต่จะไม่เอาจิตเข้าร่าง มื่อทิศมาในกายมันยังลอยไปสู่ภพต่างๆก็ใชอารมณ์นี้เรื่อยไปจิตใจก็จับผนิพันธ์เห็นภาพผนิพันธ์ใสแจ๋วก็มีความมั่นใจว่าแน่แล้วนั่นคือผนิพันธ์ยังไงยังไงเราตายชาตินี้เราต้องผนิพันธ์ให้ได้เรื่องร่างกายเรื่องทรัพย์สินไม่มีความหมายสำหรับเรานี่แปรม ต่อมาตามมันที่ก็อนท่นกรว่ามาอีกว่าองค์สมเด็จพระบรมโลกเทียบให้คาถาปราโมทโดยทรงปรารภว่าต่อไปเมื่อเธอภาวนาคาถาปราโมทเสร็จแล้วอะไรทุกอย่างเห็นชัดเจนแจ่มใสท <c oughs> ั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเธอในเวลานี้ดูนิมิตอะไรก็ตามเห็นอะไรก็ตามเป็นคลุมเครือไปหมด ถ้าใช้คราาบทนี้แล้วทุกส่งทุกสิ่งทุกอย่างจะสว่างแจ่มใสเหมือนกับพระอาทิตย์ในเวลาเที่ยงแต่ความจริงอารมณ์แจ่มใสประเภทนี้ตามแบบจะต้องมีสําหรับองค์สมเดม็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นแต่ถ้าว่าในตอนนี้พระพุทธเจ้าสอนท่านมาอย่างนั้นท่านไปเฝ้ามา นี่เราก็ว่ากันตามมาทิคของท่านนะจะมโมเมโปเปตานานแลวกับผมไม่ได้ทท้งนั้นนะถ้าใครทําได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปใครได้มโนยิธิก็ลองสอบกันเอาเพราะมโนยิธิเป็นเครื่องสอบความรู้ทางวัทธศาสนาแล้วการปฏิบัตินี่กับความจรงิงมันก็เรื่องของใครของมัน,มนเหมือนกันจะทําเหมือนกันทุกอย่างนั่นมันไม่ได้ แั่นก็มาว่ากับเร่องนี้ต่อไปดีกว่าเพาะคาถาปราโมทที่ทําให้สมาธิจิตจะมีทิพยคุญานแจ่มใสจะจําภาพเห็นภาพในมิตทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยชัดเจนแจ่มใสเหมือนกลางวันคือพระาทิตย์เวลาเที่ยงทว่าไว้ไงนิดอ่านอีกหน่อยสิทว่าโดยสร้างในมิตเปรียบเทียบปรากฏผล ว่าภาพนิมิตรและการตรวจสอบใดๆจะชัดเจนขึ้นจะมีภาพแจ่มใสทำไมอย่างนั้นสำหรับคาถาภาวนานี่แท้เขาให้ภาวนาว่าปราโมทเฉยๆได้จับลมไม่ใจเขาออกเหมือนกันแล้วก็ภาวนาว่าปราโมทปราโมทหลังจากนั้นมาองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าก็ทรงสอนให้เจริญในอริยสัจ ตามที่อธิบายมาแล้วตอนนี้ผมไม่อธิบายแล้วผมจะเล่าตลุยดีไม่ดีคืออธิบายไปชาวบ้านชาวเมืองเสียสตางกันมากอยากจะรู้เรื่องรู้ราวของพระองค์นี้ก็นั่งฟังคําอธิบายซึจนเบือ่อเสียสตางหลายทักษิณที่ผมไม่ชอบเหมือนกันไม่อยากให้ชาวบ้านเสียสตางมากตอนนี้ก็มาว่าต่อไปหลังจาอริยสัต์ ท่าบอกว่าในการต่อไปในการต่อมาอีกองสมเด็จตระสัมมาสมัมพุทธเจ้าสอ,สอนให้เจริญรมมือหานสรีเอาละสิโดยแจ้งว่าจะทำให้การรู้การเห็น,หนต่างๆชัดเจนดีขึ้นจําให้ดีนะว่าท่านที่ได้ทิพย์โยคยานแล้วก็ดี ท่านที่ได้มนโนยิ่งทีแล้คุณดีที่มีอารมณ์ไม่แจ่มใสเห็นอะไราไม่ชัดไม่เจนว่ากันตามลําดับมาท่านก็นบอกว่าถ้าใช้พรม,มีหางสีแล้วก็นิมิตต่างๆถ้าจิตเราทรงพรม,มีหางสีจริงๆและความจริงพรม,มีหางสีในแปรอารมณ์เยือกเย็นถ้าอารมณ์ให้ผ่องใสได้ง่ายจริงๆเป็นของไม่ยาก แล้วก็ท่านบอกว่าเวลานั้นท่านตั้งกระทู้ถามคือพระพุทธเจ้าเองท่านตั้งกระทู้ถามเพื่อสอนแบบถามว่าการเจริญเมตตานั้นเขาทากันยังไงแล่ท่านก็แก้กขาท่านเองว่าการเจริญเมตตาต้องหนึ่งไม่โกรธแล้วก็สองไม่ผูกโกรธ ภายหลังต่อมาอีกท่านสอนให้เจริญอสุภกรรมฐานและมรณา,านุสติกรรมฐานว่าเมื่อจิตทรงพมีหารสีแล้วก็ต้องเจริญอสุภกรรมฐานเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรสวยแล้วก็เจริญมรณา,านุสติกรรมฐานหมายถึงว่ารู้สึกนึกถึงความตายอยู่เสมอไม่เคยไม่ไมยประมาทในความตายตอนนี้ท่านหมายเห้วินิดหนึ่ง ท่านหมายเหตุไปบอกว่ากรรมฐานนีมิตรอง์แรกได้ผลให้ผลได้ดีองค์แรกนี่ผมไม่ทราบว่าองค์ไหนอ๋อท่านมองเลยไว้ว่าอิติวิโสอิติปิโสเสเสอีกนี่นะกรรมฐานนิมิตรอันแบบให้ผลได้ดีเป็นเหตุให้ได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณจูตูปปาติญาณ อาตีต่ามพยานอันนาต่ามพยานปัจจุบันนสพยานและยถา,ากรรมตายานหรือว่าที่ปัจจุบันท่านมีแล้วแต่ตอนนี้ท่านไม่คล่องทึ้นมาอย่างนั้นท่านมีแล้วไม่คล่องถ้าเกิดคล่องขึ้นมาคือปุเพนิวาสานุสติยานก็ได้แก่การละลึกชาติถอยหนังไปได้ไม่จำกัดระดับมาสมัยก่อนในเวลาที่จะละลึกชาติเนี่ยรู้สึกว่าทำได้ยากจริงๆมันเหนื่อยมันหนัก แต่ว่าเพราะว่าไิทีวีโสเวียตอีจึงคล่องตัวแล้วการาระลึกชาติรับเมื่อไรก็ได้เอาชาติไหนก็ได้จูตูปปาติญ,ญ,ญ,ญาณรู้จักคนตายและเกิดคนตายแล้วไปไหนนิปปั๊บรู้ได้ทันทีเห็นคนในสัตว์ที่ปรากฏเฉพาะหน้านที่ว่าเดิมทีเข้ามาจะไหนมันรู้ได้ทันทีภาพปรากฏอารรตีตามสัญญารู้เรื่องราวในอดีตของคนในสัตว์ อน,นายค่ตามสัญญาณรู้เรื่องราวในอนานคตต่อไปของคนละสัตว์ปัจจุบันนำสัญญาณรู้เรื่องราวในปัจจุบันของคนละสัตว์และพื้นที่เหมือนกันนย้ท้ากมตาญานรู้กฎของกรรมของคนละสัตว์ที้ได้ความสุขความทุกข์กข็อาศัายกรรมอะไรเป็นปัจจัยท่านบอกว่ามันแจ่มใสแล้วก็คล่องว่องไวดีมากแต่กําลังใจท่านบอกมันแจ่มไม่พอ นี่เล่นกับคนไม่พอนี่ก็ยากเหมือนกันไม่ยอมไม่ยอมเชื่อตัวเองอยู่เสมอสร้างความสงสัยเพื่อสอบสวนตัวเองอยู่ตลอดเวลาหรือว่าตลอดชาติในชีวิตของท่านนี่ท่านไม่ยอมจะมีความรู้สึกว่าตัวของท่านเป็นคนดีแล่สิ่งใดที่ได้มาแล้วนี้ท่านจะต้องพิจารณาเสมอว่ามันเป็นอุปาทานหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราก็ไปคุยชั้นใดที่ไปจุกยานจ้ะฉัน้นใดผูกเพนิวาสานุสติยานจะาและก็มามัวเมาจหลบโมโทสันมีความรักความ,วามกดอิฉาและสธิยาไม่เช่งนั้นโอ้นี่มีหน้าที่อย่างเดียวตั้งหน้าตั้งตาสงสัยตัวเองไว้เสมอเกรงว่าจะเบกับความชั่วเข้ามาไว้ เห็นเวลาได้อะไรท่านก็มายอมเชื่อตัวของท่านท่านต้องสอบสวนตลอดเวลาต่อมาท่านบันเทกไว้ว่าในการต่อมากรรมฐานนิมิตท,ที่ได้ไว้ที่ได้ต่อมาก็ทําให้แจ่มใสชัดเจนมากขึ้นนี่ต้องเปสนดกันท่านบอกว่าอยู่ๆเราจะมานั่งเชื่อตัวเองอย่างนี้นะมันใช้ไม่ได้มันต้องตรวจสอบกันอยู่เสมอเอากันทุกวัน ทุกวันทุกเวลาเวลาใดที่มีเวลาบ้านต้องตรวจสอบท่านบอกว่าต่อมาก็มีรับสั่งว่าเมื่อเวลาสองทั้งหลายเหล่านี้มาเธอดีขึ้นแล้วต่อไปเพื่อใช้กรรมฐานทั้งหลายมันดีขึ้นไปกว่านั้นมันไม่ใช่ดีแต่ทิฏฐิปุญญาลอารมณ์ต่างๆให้ดีแจ่มใสผ่องใสขึ้นก็ให้บำเพ็ญบรารมีสิบให้ครบถ้วน ให้มีกำลังใจของเธอเนี่ยทรงอยู่ในบารมีสิบเพื่อทบวนย้ายคลาดถ้าจิตของเธอคลาดจากบารมีสิบอารมณ์มันจะเศร้าหมองความแจ่มใสของญาณในฌานที่จะพึงได้มันจะเศร้าหมองไปให้สังเกตไว้แล้ก็น,นอกจากบารมีสิบและ้ะให้ตั้งอยู่โดยก็มีหารสี่เป็นปกติ แล้วก็ใช้เจริอสุปกรรมฐานเป็นปกติทั้งนี้อภิญญาที่ได้ไว้จะแจ่มใสชัดเจนขึ้นแล้วก็เคยให้อริยสัจไปแล้วทำไมอย่างนั้นอริยสัจนี่ถือว่าเป็นวิปัสนายานขั้นสูงสุดจงใช้อะไรอภิญญาก็ดีแล้วก็บรมีสิบก็ดี เรามีอาหารสี่ก็ดีอสุภกรรมฐานก็ดีบรณานุสติกรรมฐานก็ดีควบคู่กับอริยสัจสี่อยู่ตลอดเวลาย้ายคาดจากจิตทำได้ไหมละ่ะโอ้มองเวลาหมดเสร็จแล้วสีนะอ๋อเปนั้นว่านับต้ต่อนี้ไปเรื่องของท่านโพ้เท่านี้ผมจะไม่อธิบายในมากจะเล่าแต่วลอยแต่ขึ้นไปนั่งธิบายอีกสิบคัดเสร็จมันก็ไม่หมด เวลานี้ก็ปรากฏว่ามันก็หมดเวลาเสียแล้วก็วขอท่านหลายพยายามทรงกําลังใจของท่านตามที่ท่านมีกําลังใจอยู่ <c oughs> เรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังมาสู่กันฟังนี้ <c oughs> ก็อย่าถือว่าจะต้องทำได้ทุกอย่างเพราะว่ามันเป็นกำลังของแต่ละบุคคลถ้ากระสิ่งใดได้เกินนี้กำลังของเราก็มีสายของเรา <c oughs> ถ้าเราไปทําเข้าแทนที่มันจะดีมันก็กลับเป็นเลวลงฉะนั้นขอบรรดาพิสุสงฆ์และสมณีทั้งหลายก็ต้อุบาสุอุบาสิกาต้งตั้งใจวิวาาเราทําความดีเพื่อพระนิพพานกันอาตาต่อจากนี้ไปขอทุกท่านจงทรงกายตามอิธิยาบททสีพิจรารณาพระทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีจึกว่าจะได้เวลา,าสมควร